นี่เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอ รู้เรื่องบริษัทเราปะ
ใช่ใช่มีอะไรหรอ
ที่เนี่ยมีปีศาจสาวที่ไม่ยอมไปไหนสักที ชอบออกมากวนคนเวลาทำงาน ขนาดกลางวันแสกๆนะยังออกมากวนเลย
จริงปะเนี่ยล้อฉันเล่นเปล่า
จริง ฉันพูดจริง ทุกวันเวลา2 ทุ่มนะ หล่อนจะชอบมาปรากฏตัวให้ทุกคนเห็น และนางอ่ะก็ชอบมาที่ห้องนี้ เพราะอะไรรู้ปะ ก็เพราะที่นั่งเก่าหล่อนอ่ะคือตรงที่เธอนั่งไง
เฮ้ย ฉันว่าไอ้ตานั่นอ่ะมันต้องแกล้งให้ฉันกลัวแน่ๆเลยเพราะวันนี้ฉันมาทำงานวันแรกนี่คงจะใช้วิธีนี้กับฉันสินะ ใครอะ ใครอยู่ในนั้นอะใครบอกมานะไม่งั้นฉันจะเข้าไปแล้วนะ ก็ไม่เห็นมีใครนี่หว่า
คุณคะหยุดก่อน คุณเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมวิ่งมาสักขนาดนั้น
ห้องน้ำข้างบนอะมีคนอยู่ไหมอะ
คุณขึ้นไปเข้าห้องน้ำชั้น4มาเหรอคะ
อะไรนะผีหลอกเหรอนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แม่หมอต้องช่วยฉันนะ
แล้วเธอแน่ใจเหรอว่านั่นคือผีจริงๆเธอเคยเห็นเหรอ
ก็เขาเล่ามาแบบนั้นแม่หมอพอมีของวิเศษอะไรไหมอะที่จะช่วยปราบผีได้อะ
ฉันไม่ใช่หมอผีนะ เอานี่ไปสิ นี่คือแว่นส่องผีเพียงแค่เธอใส่เธอก็จะมองเห็นวิญญาณ
โอ้โห ทีนี้ฉันก็รู้แล้วสิว่าที่เนี่ยมีผีจริงหรือเปล่า
นี่คุณซีวันนี้คุณอยู่ทำโอทีหน่อยนะพอดีงานเนี้ยลูกค้าเร่งมาเอาให้ทันก่อนตี 4นะ
ค่ะ
เอาซีกลับบ้านได้แล้ว
ฉันต้องทำโอทีดิ
โอเคโอเคงั้นรีบทำให้เสร็จก่อน2 ทุ่มนะฉันกลับก่อนล่ะบ๊ายบาย
เสียงอะไรอะนี่กี่โมงแล้วเนี่ย2 ทุ่มแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะต้องการอะไรกันแน่
ตัวตายตัวแทนไงล่ะ
โธ่อะตอมที่แท้เป็นนายเหรอแหมหลอกกันได้เนาะ
รู้แล้วเหรอไม่สนุกเลยว่าแต่แว่นสวยดีนะ
ใช่แว่นเนี้ยแว่นส่องผีใส่แล้วจะเห็นวิญญาณใช่แล้วจะเห็นวิญญาณหรือว่านาย
ก็ใช่นะสิ